แม่สิย่านถ้าตายไปเบิ่งอยู่
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสะใภ้อีสานเนาะทุกคน
หมอเคยร่วงเพิ่น เยี่ยม
มื้อนี้พาครอบครัวเนาะทุกคน
บ่
เดินทางมากาฬสินธุ์อำเภอ สหัสขันธ์เนาะทุกคน <laughs> อยู่ที่กาฬสินธุ์พากันมาเบิ่งควายเนาะ นี่
นี่แม่นก็ว่าธรรมดานี่ผมซื้อมา
คุณกำลังตอนนี้ก็มาฮอดแล้วแหละอยู่คอกควายเนาะ
บ่ถือเครื่องเม็ดได้
นั่นน้องออสการ์ เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้เบิ่งเนาะทุกคนมานำกัน4 คน5คนเนาะปู่ย่าก็มาสาวลาวกับเบ้ากุ้งแล้วก็ลูกชาย
ว่าอย่าไปว่าพัฒนา
เนาะ ไปเดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่งเนาะทุกคนว่าตัวใดที่เบ้ากุ้งมาเบิ่งเนาะ
กันอยู่บ่นี่
ก็ปล่อยครับคุณ
ปล่อย
มันก็มีหม่องปล่อย
คุณ
โอ้มีของปล่อยอยู่ติ
นั่นนั่นนั่นตัวนั่นบ่ไอ ตัวนี้โอ้ มันบ่คุ้นเนาะ
ควร มาแจ้งเลยมาเป็นอิหยังกันแจ้งมือ
น้องขวัญติ น้องขวัญ โอ้มีคิ้ว
กินไว้ใส่
น่ะ
นะ
ทางนี้ก็มี
ขี่เพิ่นออกไปไว้ใส่ที่เห็นอยู่
2 4 6 8
ขี่ตากระเมียนนำบ่
8 9โตเนาะ
เมียนออกไปไว้ทางนอก
มีแต่โตงามๆ
มัน ว่าผมบ่แม่นเนี่ยแต่ได้มาแม่น คือมามันเฮ็ดเองมันน้อยๆมาขายหมูยังเฮ็ดเอง
เพิ่นนะ
โอ้
ผมก็บ่ได้ออกล่ามก็ไปเอาหญ้ามา
อายุจักเดือนเกาะ 4 เดือนบ่
อย่างเดียว
4-5 เดือน
4เดือนยัง5เดือนเนาะ น่ะน้องขวัญเพราะว่าเพิ่นเกิดปีใหม่ เกิดใส่ปีใหม่ก็เลยเป็นของขวัญเพิ่นว่า
หลังปีใหม่วันติดเกิดใส่ปีใหม่ขอให้
โอ้ โอ้ เกิดหลังปีใหม่
มันเป็นตัวแม่ตัวเดียวพร้อมมัน
ว่าแม่นสิเกิดใส่ปีใหม่บ่แม่นเกิดหลังปีใหม่เนาะทุกคน
สามตัวมันเป็นตัวเถิกสองเนาะ
ก็เลยตั้งชื่อเป็น ขวัญเป็นของขวัญเนาะ โอ้ แม่พูนแห่งใหญ่ ขี้มูกย่อย <laughs> แดดร้อนหลายคุยกับขี้มูกย่อย <laughs>
ทุ่มเสียพ้นท้องลงไปมันตัวละน้อยคนมาเอาตัวละ400,000ตัวหนึ่งขายไป700,000
ตู้หูให้บายพร้อม นั่นนะ
ตันกว่าเนาะ
อืม
ก็เมียสาว
ตัน
พากันมาเบิ่งเนาะทุกคน
แม่นเสื่องเก่าเรื่องเลย
โอ้
แม่เรียนของพบปนั่นอันเรียนเห็นถึง เรียนกล้วย
เจ้าของควายเจ้าของฟาร์ม
อันซ้ำนี่ครับ ซ้ำนี่ก็พอเบิ่งอยู่นี่
เห็นในคลิปเนาะทุกคนเห็นในคลิปก็เลยสนใจ เลยพากันขึ้นมาเบิ่ง
เอาเพิ่นขี่รถไปนั่นเบิ่งซุมื้อเบิ่งหลาย
แมน
ช่องเบิ่งหลายอย่าง
<laughs> พอกุ้งเบิ่งคลิปจนบ่มีเวลานอนแล้ว
มัน
ทางนี้ล่ะอยาก
อันเบิ่งคลิปมันบ่คือเบิ่งตัวจริง
แม่น
แม่นจ้ะก็เลยพากันขึ้นมาเบิ่งโตเป็นๆมาให้เห็นหลายโตวันนี้
พอเบิ่งเงาหางมันกล้วยมันสิใหญ่ถ้าเงาหางน้อยมันก็น้อยตามเงาหาง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามา
มันบ่ไปเด้ เงาหางเบิ่ม้เบิ่มแข็งแรงก็ไปละกล้วย
โอ ให้จับ ดังเลื่อมๆ บ่แม่นตัวนี้
ควรตัวหุ่น
พุ่น อันนี้ซื้ออิหยังบุอันนี้
ท่านว่าครับ
ตัวนี้ก็งามตัวนี้
โอ้ น้องธันวา
ท่านว่าครับ
โอ้ตัวนี้
มาหยอกคนเสย น้องธันวา
ตัวนี้มันเกิดเดือนท่านว่า
น้องขวัญ น้องขวัญนั่นน่าจะเกิดเดือน เอียง
ภาค
กุมภาโอ้ กุมภากับธันวา
มันเกิดรุ่นตัวนี้เดือนนึง ตัวนี้เกิดก่อน
วันแห่งความฮักเพิ่นน่ะเพิ่นเกิดเดือนกุมภา โอ้
โอ้ให้
145บ่บ่
เอ๊ะ ตัวนี้
ตัวนี้แหละ
ลองหยอกมันดูให้หยอกบ่
ตัวนี้ ตัว 155
โอ้ให้หยอกเสยเลยลองขี่มันดู
ตัวนี้
ขึ้นขี่ดู
144นี่ละ
ขี่เลย
ว่าไปทั่วมันบ่ให้ขี่ดอกมันบ่คุ้น
140กว่ามันถึง44หรอก
นะมันฮ้อน
เออ
กำลังเป็นคนน้อยนึง
ดังเรือมงมงเลยเหลีย
สูสี มันนั่นก็จริง
อันนี้
ตามแห้งแล้วก็บ่รู้ 150
เมื่อดังมันออก
เนาะ
ทีนี้มันจับแล้ว
ว่ากล้วยเมี่ยน
แต่ไม่ต้อง
นะโอ้ยนี่ทั้ง น้ำมูกน้ำลายย่อยหยดๆ
เอา
บ่ได้มาบ่ได้ไปเบิ่งงานประกวดควายอยู่ที่ อำเภอโพนทองเนาะทุกคนอยู่
ผมก็ไปประจำเลยอัน งานประกวดกล้วย
แม่นบ่คะ
แม่น ไปงานห่อขอ
อืม
5 ปีว่ะไปตาเขาประกวดกล้วยอยู่3
ปาด
ปี
ค่ะ ตาสะอ่อนเนาะไปเบิ่งมีแต่โตบักใหญ่ๆมีแต่โตงาม
ไปเห็น
เพีย
ๆโตเพิ่นนั่นเอามาโชว์แฮ่งงาม ส
ตัวในรังติดเต้น
ุ่มที่ได้รางวัลแล้วหั้นนะ
บักร่วมเสีย บักร่วมมานี่
สูงเท่านี้บ่รังติดเต้น
ใช่เออ
นี่มัน มีตัวเดียวเท่านั้น
สูงแบบนั้นแล้ว ผู้นี้ซ้ำอันนี้ละ
เป็นโรค
หลังมันติด
โอ้หนามันสิบ่
อืม
หนามันสิบ่เท่านี้บ่
ใหญ่ว่าซั่น
ย่างลูกมันกะบ่ต้องกลม
โอ้ตาสะอ่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ็ดอีหยังนี่ <laughs> อุ๊บเขาสิขี่
เดือน
ขี่ก่อนนี่โอ้ย
อืม
มันมาขี่เขาเบิ่งคักดิ
แม่น
<laughs> หยัง
แม่น้อย
มาเบิ่งขี้ควายคักๆบ่
ขึ้นไป วิ่งไปไกลอันนี้ให้เด้อ
ตั้งใจมาเบิ่งขี้ควายคักๆให้ติเพิ่นเลี้ยงไก่
ตัวน้อยนี่บ่ บ่เดี๋ยวจับมือจับ สนเข้ามันบ่เป็นหยัง
ปาด
อย่าตัวนี้มา
มันนั่นเป็นหกกินเหมือนเป็นอิหยัง แต่กี้มันก็คือกันกับตัวนี้
อืม
เซ้ย
พุ่นน่ะ
แม่มันก็ย่างมา
นั่นน่ะ ตัวนี้มันหยอกง่าย
อัน เพิ่นมันตื่นกล้องเพิ่นมาถ่ายว่าหัน
ท่านว่าท่านว่า
เพิ่นดึงอัน
ท่านว่า
ขากล้องออกมัน
ชักชื่อสิ
ย่าน
ยาก
ตื่นขากล้อง อันนี้บ่มีขา มีแต่แขน แขนกล้อง <laughs> ถือเอา
แม่บอกมานำ
เอามาอยู่แต่ว่าบ่เอามาใส่อยู่ในรถ
แม่บอกมาใส่
ถือเอาจั่งซี้ละ โอ
ห่วยห่วยห่ว้ยคือยับมาไกล
หูนะ
ห่วยห่วยห่วยคือโดน
นี่เอาตรงสิแบบนี่ไปย่างสนามมันมัก
ภาคไปแล้ว
ไอ้ที่
ไปกินอาหารย่างสนาม
ตอนนี้ชื่อว่า
เบิ่งดู
เดือนเดียวเท่านั้นแล้ว
ชื่อว่าน้อง
ธันวา
บ่มวนบ่เรียนแน่
ธันวา สวัสดีครับ
ว่าตัวนี้มันพร้อมเลย
<laughs> มาหยอกคนไหมขนาดบ่เคยเห็นคนบ่เคยเห็นกันจักเทื่อ
4 ปีนี่จังไงก็ฮอดตัน บอกป้าประท่าน ไปเห็นซ้ำนี่เนาะที่
ยังย่างมาหยอก
ท่านหน้ามันสิมีนี่
แรกนี่ไปเอาไว้แม่
ท่านหน้ามันสิมีขาวๆมองตา
ว้าย นั่นน่ะ
บัดไปเห็นคู่เมื่อนี่โอ้มันได้5 ปี 6 ปี โอ้ยมันบ่เป็นจังซี่พร้อมนี่บ่งามจังซี่พร้อม
มักหยอก มันหอนแล้วเนี่ย
มาเบิ่งน้องขวัญตานี่ อายุ4 เดือนย่าง5 เดือน
เดี๋ยวมันสิไปคือ
คือยิ่งแถว่าจับก็บ่ให้จับ
มันบ่ได้ยิงเด้
บ่ให้บาย
มันบ่ได้ยิงมันยิง
เอาน้ำมาเพิ่นกินนะ
ยิ่งจังเลย
แม่แต่นี้มันเสื่อมกว่าคักเลย
เออ เสื่องกับคุ้ยเพิ่น
มีขวดมัน
บ่เสื่องกับคุ้ยเจ้าของ
เอาไปน้ำ
อายุ4 เดือนเนาะยังบ่เซานมกะเอาเมือนำบ่ได้แล้ว มันสิเหี่ยวแม่นบ่อีหล่ะ น้องขวัญตา ใหญ่กว่านี้คันปะนมคันเซานมยังไข่เนาะนี่
ไม่ออกแม่
น่าก็อยากได้อยู่งามอยู่ ยานมันเอาเมือแล้วมันสิ จ่อย
ยังบ่เศร้านมนี่
แม่นนี่คันซ้ำออสการ์นี่เออเอาเมือเลยบัดนี้เซานมแล้ว <laughs> อยากได้งามหลายโตอยู่เนาะมีแต่
นี่ตัวมันเศร้า
น้องขวัญตานี่ลูกพ่อไม่เนาะทุกคนแม่นบ่พ่อไม่แม่นบ่
ไหม
ไม่
เออ
พี่ลมพรโอ้
ไหม
ลูกพ่อไม่ มีแต่ลูกของ มันนะ พุ่นตัวพุ่นกับลูกของ
ลูกของกล้วย
พ่ออีหยัง
บ่รู้รู้แต่มันเป็นกล้วย
พ่อช้างอุดรพุ่นนะตัวนั้นลูกช้างอุดร เดี๋ยวนี้เขาเจ้าฮิตผสมช้างอุดรเนาะทุกคนหลายโตพุ่นนะ อยู่คอกนี้เขาเจ้าจะผสมลูกไม้ลูกช้างอุดรเนาะทุกคน สองพ่อพันธุ์นี่แหละเนาะ
แม่มันโดน
เสียดายแต่ว่ามันน้อยโพดเนาะทุกคนให้มันใหญ่กว่านั้น เสานมกะสิ จังค่อยว่ากันไหมไปเมื่อ กลับบ้าน <laughs> มาเบิ่งอุ้ยก้ามันออกน้ำ นั่นนั่นมันสิไปน้ำตัว <laughs> ໄປ ໄປ ເຂົ້າໄປໃນພຸ້ນ. ທຸກคน ตอนนี้กะพากันเดินทางมาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้กะกำลังค้างหม้อข้าวอยู่ <laughs> ค้างหม้อข้าวอุ่นข้าวสิกินแลงเนาะทุกคน เพราะว่าตอนนี้กะเวลา 5 โมงแลงแล้วเนาะ พากันเดินทางมา เกิดความเข้าใจผิดกันໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸกคน เกิดความบ่เข้าใจกันໜ້ອຍໜຶ່ง ເຂົາเจ้าคุยกันแบบบ่เข้าใจกันเองเนาะ ก็เลยเกิดความผิดพลาดขึ้นมาเล็กน้อยเนาะทุกคน เขาเจ้ากะเอิ้นน้องขวัญนั่นแหละ เอิ้นในราคา 30,000 บาทเนาะทุกคน แล้วกะเพิ่นบอกว่าจะเลี้ยงให้ ตอนคุยกับบ่าวกุ้ง คุยโทรศัพท์กับบ่าวกุ้งนะ ว่าจะเลี้ยงให้จัก 2 เดือน กะปีใหม่นี่ให้ไปเอาเนาะทุกคน ปีใหม่นี่จั่งไปเอา ไปจ่ายเงิน ให้วางมัดจำไว้ก่อน 5,000 บาทเนาะทุกคน กะบ่าวกุ้งกะดีใจเนาะว่าเพิ่นจะเลี้ยงให้ตามที่ตกลงกันไว้ในโทรศัพท์เนาะ ก็เลยกดเงินไป 5,000 ว่าจะไปวางมัดจำ แล้วกะจะพากันเมือ ให้เพิ่นเลี้ยงไว้ให้ก่อนเนาะ ตามที่เพิ่นเว้ากันไว้เนาะ ปีใหม่จั่งขึ้นไปเอาว่าซั่น ไปผัดเขาเจ้าบ่ได้ว่าคือเก่าเนาะ เพราะว่าบ่าวกุ้งบ่ได้คุยกับเจ้าของควายโดยตรงเลยเนาะ เพราะว่าคุยกันผ่านโทรศัพท์ เบอร์โทรกะเอามานำที่คลิปที่เขาเจ้าลงเนาะ เพราะว่าเขาเจ้ามีช่องยูทูบ ไปถ่ายคลิปลง แล้วกะฝากเบอร์โทรติดต่อไว้เนาะ บ่าวกุ้งก็เลยโทรไปถามเนาะ คุยกันเนาะ บัดไปกะเจ้ากะอยากให้เอาเมือเลยเนาะ เขาเจ้ากะบ่อยากจะเลี้ยงให้ดอก เพราะว่าเลี้ยงไปมันใหญ่แล้วกะคิดนำเนาะ ไปใหญ่ไปหน้าเนาะ ควายก็ได้ น้องกะอายุยังน้อยเนาะทุกคน เพราะว่าน้องขวัญนะกะอายุ 4 เดือนย่าง 5 เดือนเนาะทุกคน น้องกะยังบ่ทันได้เซานมเทื่อเนาะ ก็เลยตัดสินใจพากัน อ๋อ บ่เอาเนาะทุกคน บ่เอา เดี๋ยวโอกาสหน้าจั่งไปเบิ่งใหม่ เพราะว่าเอาน้องมาน้องกะยังน้อย ยังบ่เซานม กะสิเฮ็ดนำยากเนาะ เพราะว่าเฮากะเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงเนาะ เฮากำลังศึกษาไป เฮาสิเอาโตน้อยๆ มาเลี้ยง เฮากะเฮ็ดนำบ่เป็นเนาะทุกคน <laughs> กะพยายามเอาโตที่มันปะนมแล้ว เซานมแล้วเนาะ เดี๋ยวจั่งใดมีโอกาสหน้าเฮากะจะไปเบิ่งใหม่ เพราะว่าเฮาฮู้จักคอกของเพิ่นแล้วเนาะทุกคน ฮู้จักฟาร์มเพิ่นแล้วเนาะ จั่งใดมีโอกาสเฮาก็ไปเบิ่งใหม่ เพื่อน้องยังบ่ทันได้ เขาเจ้ายังบ่ทันเอาออกเนาะ ยังบ่มีคนมาซื้อ เฮากะอีกประมาณ 2-3 เดือนเฮาก็ไปเบิ่งใหม่ พอดีน้องเซานมเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้สาวลาวขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อ เอาไว้พบเจอกันในคลิปหน้า สบายดี.